สู้กับกู กูเอามึงจนตายรอบสอง เฮ้ย ตีมัน น่ากลัวจังเลยครับ บทนี้ต้องใส่ท่าไม้ตาย โอ้ มัน โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ อะไรกันเนี่ย อ๋อ อ๋อ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณ